สวัสดีครับนี่ในช่องคุณพ่อกัดไฟอีกครั้งนะครับ เย่เขาบอกนะว่าพัดลมดังมากๆนะเพราะว่าร้อนสุดๆร้อนแบบโคตรจะร้อนนะฮะร้อนทั้งการ์ดร้อนทั้งคนร้อนทั้งอากาศนั่นเองนะครับกับ รอยัล พาลาดิน อีกแล้วนะ แต่ว่าคราวนี้จะกลายเป็น จีเวลไนท์ นะครับ ซึ่งคุณพ่อจะทำ จีเวลไนท์ อยู่สัก สองสาม deck นะฮะ ก็จะมีอันนี้เป็นอันแรกเลยเพราะว่าเป็น deck ที่ได้ลองก่อน เพราะว่าหลังจากนี้คุณพ่อจะได้ถอดออกแล้วเป็นลองอีกโครงนึงก็คือโครง จีเวลแซงนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นโครง จีเวลบัสเตอร์ เนาะ ก็จะเป็น คู่กันระหว่าง จีเวลไนท์ แอชเล่นะครับ กับ มาเจสตี้ ลอร์ดบัสเตอร์ นั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็น deck หนึ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากเล่นนะ ก็ เป็นอีกหนึ่ง deck ที่เล่นง่ายใช้ของก็ส่วนใหญ่จะมาจาก myturnz ซะเยอะนะฮะ แล้วก็ ทีดีนิดหน่อย ก็หาเป็น deck หนึ่งที่หาของไม่ค่อยเยอะเอาจริงๆ มาเริ่มกันเลยนะ ช่วงนี้ หลังจากที่เซต myturnz ล่าสุดมาทำให้ คลิปพรีเมียมที่คุณพ่อจะทำมันถูกดีดออกไป ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ก็ ขอทำ myturnz ให้ครบก่อน แล้วค่อยไปนั่งทำ อ่า พรีเมียม เพราะว่าอาจจะได้ลองหลายๆ deck ที่เป็นพรีเมียมอย่างคังฮีโร่พรีเมียมใหม่อะไรพวกนี้ใหม่ด้วยกันเองนะฮะ โอเค ตัวเริ่มก็ ใครก็ได้แล้วแต่ชอบ อันนี้เป็นบากัน เพราะว่าโครงโครงหลักๆมันเป็นโครงของ มาเจสไง ก็เลยใส่เป็นบากันนะฮะ ไม่รู้จะเอาอะไรเริ่มก่อนเอามาเจสขึ้นก่อนละกัน เพราะว่า deck นี้เวลาขึ้นสามแรก แนะนำว่าให้ขึ้นสามแรกเป็นมาเจส จะคุ้มที่สุดในการเล่นนั่นเอง เพราะว่าเราจะไม่ได้เราจะได้ปั๊ม force ง่ายๆและสาม force ใน turn หลักใน turn สามแรก แล้วเราที turn สามที่สองปุ๊บ คุณสามารถเปลี่ยนเป็นแอชเล่ได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นคุณจะเปลี่ยนมาเล่นเป็นแอชเล่ต่ออีก หรือคุณจะเปลี่ยนมาเล่นเป็นมาเจสก็ แล้วแต่ละ และหลังจากนี้มันจะเล่นง่ายขึ้น ก็มาเจสน้อยยืน หนึ่งหมื่นสามพัน มี force นะครับ Continue Van Rear ถ้าใน soul มีทั้ง Blaster Dark และ Blaster Blade บวกพลัง ห้าพัน ทั้งใน turn เราและ turn คู่แข่งก็คือยืน หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้าอยู่ในช่อง van บวก cri ด้วย อีก skill หนึ่ง auto vanguard เมื่อมันโจมตีเอา rear guard สองใบยัด soul ได้สอง force แล้วก็บวกหนึ่ง drive นะฮะ อ๋อถ้าอยู่ช่อง van บวก อ๋ออยู่ช่อง rear บวก cri อยู่ช่อง van บวก ห้าพัน กับบวกหนึ่ง หนึ่ง drive เออ skill บนนะ ไม่ได้เล่นนานลืม ก็อ่ามา skill บนใหม่ Continue Vanguard นะครับ ถ้าใน soul มี Blaster Blade และ Blaster Dark อ่าบวกหนึ่ง cri แต่ถ้าอยู่ในช่อง van บวก ห้าพัน กับหนึ่ง drive ด้วยเออจบ อันนี้ไม่สำคัญนะเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นอยู่แล้ว มาตัวใหม่ดีกว่านะฮะ Pure Heart จีเวลไนท์ นะฮะ แอชเล่ หนึ่งหมื่นสามพัน มี force auto van rear เมื่อ เมื่อจบการต่อสู้อยู่ในโจมตี soul blast สองค้นหาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าที่ติด จีเวลไนท์ จากกอง call ลงช่อง rear ถ้าอยู่ในช่อง van call ได้สองตัว อยู่ช่อง rear call ได้ตัวเดียวอยู่ช่อง van call ได้สองตัวหมายความว่ามันเป็น deck รอยัลพาลาดินที่สามารถปั่นได้ถึง ห้าถึงหก wave ในหนึ่ง turn นั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto van rear นะครับ เมื่อถูกทับ ในนี้เขียนว่าอะไร เมื่ออยู่ในนี้ เมื่ออยู่ในอื่น ลงใน circle ที่อยู่ในนี้อยู่ counter blast หนึ่งไอตัวที่ลงมาทับตัวเนี้ยจะบวกหนึ่ง cri และเล่นกับโครงนี้ที่แทบจะไม่ได้ใช้ blast อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสบายทำให้เราสามารถยืนเป็นแอชเล่จากมือลงมาช่อง van แล้วก็ช่อง rear ได้ rear ตีเสร็จ soul blast สองถ้ามี soul เหลือก็ลงมาทับตัวมันเองหรือลงมาทับข้างนี้ก็ได้ ถ้าลงทับตัวเองแล้วมี blast เหลือก็ counter blast หนึ่งบวก cri แล้วก็ van ตีอ่ะแล้วข้างนี้ตีอีกทีหนึ่งแล้วก็ van ตี soul blast สองเอาเอาจีเวลเกรดสองหรือต่ำกว่าสองใบลงมา ถ้าลงมาทับ ถ้าสมมติว่า อ่าไม่ได้แล้วอันนี้มันต้องเป็นเกรดสองเนาะอ่าอันนี้กินเกรดสองทับตีเสร็จแล้วก็เอาเกรดสองมาอีกสองตัวหรือเกรดสองกับเกรดหนึ่งที่เป็นจีเวลไนแล้วก็ตีอีกรอบ ถ้าเกิดว่าจะตีได้กับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรอบ มากที่สุดคือหกรอบนั่นเอง หรืออาจจะมีเจ็ดรอบจากอัญชลีสองข้างนะฮะ ก็จะมีเจ็ด wave นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น deck นี้ก็จะใส่เกรดสามอยู่แค่แปดใบถ้วนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นมาเจสสี่แอชเล่สี่ซึ่งอันจริงๆ คุณจะยืนเป็นแอชเล่เลยก็ได้ แต่ว่าข้อเสียคือเราจะมี force ค่อนข้างน้อย แรงในการตีมันค่อนข้างจะเบานิดนึงนั่นเองนะฮะ อ่าเมื่อกี้เห็นเลยเนาะเกรดสองก็จะเป็นจีเวลไนท์ใบใหม่นะครับ ใส่เต็มสี่เนาะพวกจีเวลไนท์ใส่เต็มสี่หมดเลย เพราะว่า skill ของแอชเล่มันหาแค่จีเวลไนท์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามันมีตัวอื่นที่ไม่ใช่แอชอาร์จีเวลไนท์มันจะหาไม่ได้นั่นเองนะฮะ Explode จีเวลไนท์เซอิลหนึ่งหมื่นชิวพัน auto rear guard เมื่อมันโจมตีนำ normal unit จาก drop สองใบกลับใต้กอง soul charge หนึ่งและบวก ห้าพันทำให้แอชเล่เรามี soul เล่นได้เรื่อยๆ นั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อ circle ที่อยู่นี้อยู่ถูกไล่ทับ ถูก call ทับ circle ที่อยู่นี้อยู่มี unit ลงมาทับ จะช่อง van หรือช่อง rear ก็ตาม จั่วหนึ่งอ่ะ ไม่ได้จั่ว บวกพลังให้ตัวนั้นหนึ่งหมื่นก็แอชเล่จะ blast ถ้าถูกทับจะ blast หนึ่งบวกคิถ้าเป็นเกรดสองเมื่อถูกทับไอตัวที่ทับมาจะบวกหมื่นนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าสามารถ call ทับมันได้ปุ้งปุ้งก็จะบวกตัวอีกหมื่นหนึ่งแล้วก็ตี เก็บหลุมข้างละสองตัว แล้วก็บวกตัวละห้าพันอีก แล้วไม่รวมกับการที่เราเล่นบน force อีกนั่นเองก็ force จุกๆไปเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็มันเป็นโครงโครงมาเจสเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่พวกบลัสเตอร์เต็มเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะใส่บัตเตอร์เบดเต็มสี่นะครับหมื่น shield ห้า continue vanguard ถ้าเรามี rear guard สี่ใบหรือมากกว่าบวกคิ auto van rear เมื่อมันเมื่อลงสนาม blast หนึ่ง soul หนึ่งยิงแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็เหมือนเดิมบัตเตอร์เบสสี่แล้วก็บัตเตอร์ดาร์กก็เต็มสี่นะฮะ ก็บัตเตอร์ดาร์กหนึ่งหมื่นชีวพันธ์ auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งคู่แข่งเลือก retire หนึ่งตัว อีก skill หนึ่ง active vanguard once per turn อ่าถ้า unit ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ทิ้งมือหนึ่งใบบวก drive ในช่อง van แล้วก็ continue นะฮะ ทั้งทั้งจะเป็น art นี้หรือจะไม่ใช่ art นี้ก็ตาม ถือว่าเป็น Royal Paladin เหมือนกันนะครับ ใส่ลิวาโลไว้คู่หนึ่งเพื่อมาเล่นต้นเกม เพราะว่าหลังจากที่เราเล่นขึ้นเป็นแอชเล่ได้ปุ๊บลิวาโลจะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะอาจจะมีได้ใช้มาหาเกรดสองบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะและนั่นเองก็จะเป็นลิวาโลสองใบนะครับหมื่นชิวห้า auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ blast หนึ่งหาเกรดสองจากกองหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ที่ว่างอยู่ ถ้าไม่มี counter blast สามารถใช้ soul blast แทนได้ ใส่สองใบเนาะเกรดสองก็จะใส่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันมันมันโดนเบียดที่มาจากแก๊งรอยัลไอ้แก๊งบัสเตอร์เนาะใส่มอดิอูดมอวิอูดมอวิดูสสี่ใบแปดพันชิวหมื่น active rear guard counter blast หนึ่งเอา normal unit จาก drop หนึ่งใบไปไว้ใต้กอง soul charge หนึ่งและเลือกจีเวลไนท์ใช่ไหมอืม เลือกจีเวลไนท์หนึ่งตัวบวกห้าพันอีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อ circle ที่น้องอยู่ถูก call ทับหรือ ride ทับก็ตาม จั่วหนึ่งก็ถ้าอยู่ช่อง van และถูกเกรดสอง ride ทับ ก็จะได้จั่ว ถ้าอยู่ช่อง rear และเกรดสอง ride ทับ ก็จะได้จั่วเหมือนกันนั่นเองนะฮะ จะอยู่ช่อง van หรือช่อง rear ก็ตามก็จะได้จั่ว ก็เป็นตัวขึ้น van ที่ดีหนึ่งตัว ใส่วิงกันเบฟสามใบนะครับ ก็เล่นต้นเกมเหมือนกับลิวาโลเลยวิงกันเบฟก็จะเล่นต้นเกมและท้ายเกมหลังจากขึ้นเป็นแอชเล่หรือเราเล่นเป็นจีเวลไนท์เยอะกว่านี้ก็จะ fade ออกไปเยอะกว่านี้นั่นเองนะฮะ ก็เป็ดพันชิวหมื่น auto van rear เมื่อมันโจมตี hit หรือ boost hit เปิดเจ็ดหยิบบลัสเตอร์หนึ่งใบ แล้วก็ใส่เปิดห้าหาสามเต็มสี่นะครับ ถึงแม้จะมีวินกันมาช่วยแล้วแต่ก็มันต้องฮิตอะเพราะฉะนั้นใส่ซิซิลุสไว้เต็มสี่เหมือนเดิมเนาะ เปิดพันชิวหมื่น auto van rear เมื่อลงสนามจากมือเปิดห้าหยิบหนึ่งหยิบเกรดสามหนึ่งใบ ถ้าหยิบทิ้งมือหนึ่งใบโดยเหลือกับกองสับนะฮะ อีก skill หนึ่ง continue van rear ใน turn เรา ถ้าเราไม่มี damage หงายอยู่เลย บวก ห้าพัน แค่นี้ main deck แล้วก็ trigger ก็จะเป็นมาตรฐานของ Royal เนาะก็จะเป็น draw พี จี สี่ นะฮะ แล้วก็คีแปด draw สี่คีแปด heal สี่เพราะว่าเป็น deck ค่อนข้างจะบุก จะใส่เป็น draw สิบก็ได้ เพราะว่า force ค่อนข้างหนา ถ้าเรา drive check คีออกเยอะ มันก็จะเล่นง่ายขึ้นกว่านี้นิดนึงนะฮะ ก็แล้วแต่ชอบจะใส่เป็นคีแปดขึ้นไป เออพูดอย่างนี้กว่า คีแปดขึ้นไปแปดถึงสิบได้หมดนะฮะ อ่ะ เล่น deck นี้ก็ Perfect Ride ของมันอันจริงๆ ถ้าไม่คิดอะไรเลย Perfect Ride ของมันก็คือตัวนี้ <laughs> ง่ายมาก ง่ายที่สุดแล้วอ่าถ้าของสองตัวนี้ก็จะเหมือนกับของเก่าเนาะก็จะเป็นอันนี้ละกันเป็นของใหม่ละกัน แล้วก็ตีหรือไม่หรือว่าเริ่มหลังเริ่มก่อนก็แล้วแต่ถ้าเริ่มหลังก็ตีเริ่มก่อนไม่ได้ตีเนาะ ขึ้นเกรดสองอันจริงๆคือลงได้หมดเลย แต่ว่าไม่อยากให้ลงตัวนี้เฉยเพราะว่า ลงช่อง van อืมจะว่าไม่ได้ก็ไม่ได้นะมันมันมันก็ได้แหละอ่ะแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำละกัน เพราะว่าตัวอื่นค่อนข้างจะดี พวกนี้ลง van ได้หมดเลย อาจจะมีบัตเตอร์บัตเตอร์เบดที่อาจจะแย่หน่อย อาจจะมีริวาโลกับบัตเตอร์ดาร์กค่อนข้างดี บัตเตอร์เบดกับกับตัวใหม่คุณพ่ออยู่ใน tier เดียว tier เดียวกันว่า ฉุกเฉินจริงๆ ลง van ได้มี skill แต่ว่า perfect ก็ของมันก็คือคู่นี้เนาะ บัตเตอร์ดาร์กก็ลงมา skill ของน้องก่อน เมื่อมี unit ลง circle ที่มันอยู่จั่วหนึ่ง แล้วก็บัตเตอร์ดาร์กลงมา blast หนึ่งจะยิงหรือเปล่า ถ้ายิงก็คู่แข่งไม่มี rear ก็ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็บวก drive ถ้าเป็นริวาโล ก็ skill น้องเหมือนเดิม จั่วหนึ่งก่อนแล้วก็มันจะเข้า turn จั่ว แล้วก็ริวาโล ride ครับ skill น้องจั่วอีกหนึ่งใบ แล้วก็ skill ริวาโล blast หนึ่ง ลากก็อาจจะลากบัตเตอร์ดาร์กมาบัตเตอร์ดาร์ก counter blast หนึ่งยิงอีกทีหนึ่งก็ได้ หรือไม่มี blast แล้วก็ไม่ได้ยิงก็เอามาช่วยตี หรือเอามาไว้ข้างหลัง เอาไว้เล่นมาเจส turn หน้าก็แล้วแต่ ก็ถ้าไม่ได้เจอแคนเผาแคนยิงแล้วคิดว่าเขาต้องมาเลี้ยวข้างแน่แล้วมือแล้วอมบัสเตอร์เบดไว้แล้วก็เอาริวาโลหวดหนึ่งหมื่น van ครับ แล้วก็เข้า turn เรา อันนี้บอกว่า deck นี้จะ ride แรกเป็น Blast Majesty Lord Buster นั่นเองนะฮะ Imaginary Gift Force ข้างข้างที่จะดูดเข้า สมมติว่าในกรณีที่ soul เราไม่มี Blaster เลยก็ call Blaster Blade ไว้ข้างนี้ จะ blast หนึ่ง soul หนึ่งยิงหรือเปล่าก็เรื่องของคุณแหละ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นข้างรอรับ รอรับพลังหรือรอรับอะไรก็ตาม อาจจะเป็นแอชเล่เอามาวางสนุก turn หน้า หรือจะเป็นน้องคนนี้มาวางสนุกไว้ turn หน้าก็ได้ หรือเอาจริง ๆ จะเป็นเกรดหนึ่งก็ได้ เอามาวางสนุกไว้ก็ได้ ใครก็ได้หมด เพราะว่าข้างเนี้ยได้สอง force แน่ๆ ยังไงก็ตีแรง อาจจะเป็นแอชเล่ก็ได้เผื่อมาวางสนุก turn หน้า แล้วก็ข้างนี้ตีก่อน สองหมื่น van ครับ แล้วก็ van ตีครับ เอา rear สองใบยัด soul ได้ Imaginary Gift สองอัน คุณพ่อแนะนำว่าให้เอาเข้าซ้ายหมดเลยนะ van ตี บวกห้าพัน บวกคีบวก drive อืม หมื่นแปดสามสองคีสาม drive trigger ให้แอชเล่หมดเลย อัญชลีแบกทุกอย่าง อัญชลีจะตายที่สามสาม แค่นี้จบ จบ turn ครับ ก็ถ้าเขาตีอยากตีอัญชลีก็ตีไปไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนนะ อยากได้ก็เอาไปนะครับ ก็ที่เหลือแล้วก็เข้า turn ใหม่ สมมติว่าเจไม่อยู่เจไม่ตายเจยังอยู่ แล้วก็เข้า turn จั่ว ride ride เป็นแอชเล่ครับ skill แอชเล่เอ้ยไม่ใช่ skill Imaginary Gift Force ข้าง deck นี้คุณพ่อมักจะให้ force ข้างซ้ายกับข้างขวาแค่นี้ไม่ได้ให้ van เนาะเพราะว่า rear มันแรงกว่า van มากๆตัว rear แรงกว่า van มากๆ ข้างนี้อ่ะคุณก็นับ soul ก่อนก็ได้ ตอนนี้คุณมี soul เท่าไหร่ ที่ใช้ได้คือสี่ใบแน่ๆแล้วใช้ได้ อาจจะเก็บคู่นี้ไว้ก็แล้วแต่ แบบเผื่อจะ ride เป็นมาเจสใหม่ใน turn หน้าอะไรพวกนี้ ข้างนี้คุณสามารถลงเกรดหนึ่งมาไล่หวดเขาได้เลย แบบอยากได้มือเขาเอาเกรดหนึ่งมาไล่หวด หรือคิดว่าอ่ะไม่เอามือก็ได้เอาพลัง เอากะแรงกะแรงแรงกะแรงแรง step ของวิธีเล่นนี้ก็จะเป็นแอชเล่ข้างนี้ตีครับ เมื่อจบการต่อสู้ soul blast จริงๆ ตั้งแต่ตอนที่แล้วก็ทำได้นะ แต่ลืม ทำไมไม่ทำอ๋อลืม soul blast สองครับ หาจีเวลไนท์หนึ่งคน อ่ะ soul blast ตรงนี้หาอ่าแนะนำว่าให้ soul blast ตัวที่ติดจีเวลไนท์ออกมาก่อนลืมริวไนท์เอาจีเวลไนท์ออกมาก่อน แล้วก็เอาพวกที่วนได้อย่างริวาโลมาก่อน จบการต่อสู้ ใช่ไหมใช่เมื่อจบการต่อสู้ คุณก็ไปหาจีเวลมาหนึ่งคน อาจจะเป็นคนนี้เอามาช่วยเก็บ เก็บ normal แล้วก็ช่วยตีแรง เพราะฉะนั้นคนนี้ตีแรงแน่ๆแล้ว counter blast หนึ่งครับแอชเล่บวก cri แล้วก็สองข้างข้างนี้ตีก่อนก็ได้ หรือเอาข้างนี้ตีก่อนก็ได้ข้างนี้ข้างนี้จะ cri เดียวเนาะก็จะเป็นสตาร์ทที่สามหมื่น skill ครับ เก็บสองคนคุณอาจจะเก็บจิ้วในของคนไปก่อน กับใต้กอง soul charge หนึ่งบวกห้าพันข้างนี้ตีทำเหมือนกัน ก็ถ้ามี normal unit เหลืออยู่ผมก็เก็บให้หมด แล้วก็ soul charge หนึ่งบวกห้าพันถ้ากับข้างเนี้ยจะตีที่สามสามสอง cri แล้วก็ van วิ่งสิบสามเอง เมื่อจบการต่อสู้ครับ soul blast สองคราวนี้ก็ soul blast ไอ้พวกตัวที่ตัวเล่นที่เหลือออกมาให้หมด พยายามเก็บจีไว้ในเข้าไปให้มันวนจีไว้ในเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราเราเก็บเกรดสองไปแล้วบ้างใช่ไหมก็เดี๋ยวมีเกรดสองเหลือหนึ่งใบแน่ๆแล้วในกอง ถ้าไม่มีคุณเอาเกรดหนึ่งที่เก็บเมื่อกี้มา แล้วก็โดดคู่ เพราะว่ามันให้หาแค่เกรดสองหรือต่ำกว่าไง มันหาเกรดสามไม่ได้ไง งั้นมันจะ stack โกงเกิน อืมถ้าให้ดีก็อาจจะมีตูด ตูดมารอรับ trigger อาจจะมีแบบเกรดหนึ่งมารอรับ trig เพราะว่า deck นี้มัน skill ของแอชเล่มันจะกดหลัง หลังจากตีเสร็จก็อาจจะมีเกรดหนึ่งมารอรับ ให้คีพลังหลังหรือฮิวหรือจั่วพลังหลังไป มันจะได้แรงบ้าง แล้วก็ถูกทับสองใบ ตัวที่ทับมาบวกอีกหมื่นหนึ่ง อืม แค่นี้ คุณก็ไล่หวดไปได้เลย ตุ้ม ตุ้มตุ้ม ไม่มีบัตไม่มีบัตหงายก็บวกอีกห้าพันนะแล้วแต่ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ขึ้น turn ใหม่ คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปเล่นเป็น มาเจสได้ ซึ่งถ้าคุณเปลี่ยนเป็นเล่นมาเจสปุ๊บ คุณพ่อไม่ได้เอา soul เป็นคู่นี้ออก มันเท่ากับว่ามันยังตีอยู่ที่สิบแปดบวกหนึ่ง drive เหมือนเดิม อ่ะสมมติ ride เป็นมาเจสตุ้มแอชเล่ skill counter blast หนึ่งบวกหนึ่ง cri เท่ากับแอชเท่ากับมาเจสตอนนี้จะบวกห้าพันแล้วก็บวกหนึ่ง cri จาก skill ของมันเอง แล้วก็บวกอีกหนึ่ง cri จากแอชเล่เพราะว่ามาเจสมันทำได้เพราะว่ามาเจสมันไม่ได้บอกว่า cri พื้นฐานเป็นสองมันบวกหนึ่ง cri อืมนี่บวกหนึ่ง cri แอชเล่ก็เช่นกันแอชเล่ก็จะบวกหนึ่ง cri เท่ากับว่ามันจะไม่ได้เป็น cri พื้นฐาน ไอ้ตรงเนี้ย cri พื้นฐานเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งเหมือนเดิม แต่มันจะบวก cri เอง แล้วก็บวก cri จากแอชเล่นั่นเองนะฮะ ก็ทำให้บัตเตอร์เบดกับแอชเล่ทำให้มันเป็นยืนที่หนึ่งหมื่นแปดพันสาม cri ได้ ที่เหลือก็มันไม่มีอะไรเล่น คุณก็อาจจะ call ตูดมาเพื่อที่จะรอรับ trigger หรือที่มันมันมันถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นเล่นมาเจสเนี่ย มันจะเหลือแค่สาม wave แต่เมื่อกี้ ride มาใหม่ใช่ไหมมาเจสมันแรงมากๆ อาจจะให้ van อีกหนึ่ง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  force ก็ได้ อาจจะเอาข้างนี้ตีก่อนก็ได้ หรือเอาข้างนี้ตีก่อนคุณก็ต้องไปหาตูดมาสักหนึ่งใบอ่ะสมมติ ไม่รู้มือแบบมีแต่ trigger อย่างเงี้ยอาจจะตูดมาไว้อย่างนี้ก็ได้ เก็บหลุมสองใบที่เป็น normal บวกห้าพันสี่หมื่นตีเสร็จมาเจสตีมาเจสถ้าคุณคิดว่าเขามี พี จี แล้วเขายังไม่ได้ให้ข้างนี้เขารอให้มาเจสคุณอาจจะเอาให้ force ข้างสองใบเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่เห็นว่าเขามี พี จี หรือ protect คุณอาจจะให้มาเจส force หนึ่งลูกแล้วก็ข้างหนึ่งลูกก็ได้ มันก็จะกลายเป็นสิบแปดยี่แปดสามแปดสามไดสามคียืนเส้นสามยังไงก็ต้องกัดมิด แต่แต่แล้วมันตีสามไดแล้ว ข้างนี้มันตีเท่าไหร่ ข้างนี้ก็ไม่ใช่จะเบาสิบหกยี่หกสามหกสี่หกถ้าได้ trigger มาก็จะบวกไปห้าหกเจ็ดหกแปดหกนั่นเอง ก็ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่มันเอาโครงโครงของมาเจสมาเล่นมามาปลุกผีมาเล่นใหม่เนาะเพราะฉะนั้น deck พื้นฐานจริงๆแล้วมันก็คือมาเจสนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มลูกเล่นใหม่ของจิวไนเข้าไปทำให้มันมี wave ในการเล่นที่คุณพ่อบอกหลายๆทีอย่างตอนที่คุณพ่อทำ deck profile เงือกใช่ไหมที่คุณพ่อบ่นไปว่าข้อเสียของเงือกสายรองของมันนะคือมันไม่มี wave wave มันมีแค่สาม wave มันมันไม่ไหวกับ meta ตอนเนี้ย เพราะฉะนั้น force ที่มีหลายๆ wave อย่างนี้ มันเร็วมาก มันเร็วพอๆกับ ลูอาร์ต แต่อาจจะไม่ได้แบก cri เหมือนลูอาร์ตแต่ว่า ขึ้นสามที่สองก็คือขึ้น turn ที่สี่ turn ที่ห้าของเราเนี้ย เราสามารถที่จะตีได้เจ็ด wave หก wave เหมือนกับลูอาร์ตที่มีข้างละสอง force ถ้าคุณยืนถูกสาย แต่ถ้าคุณไปยืนแอชเล่ก่อนก็ค่อนข้างจะจนจนหน่อยในพลังเนาะแต่ถ้าคุณยืนเป็นมาเจสได้แล้วค่อย ride เป็นแอชเล่ต่อเนี่ย ข้างละข้างละสอง force แล้วตียังกับลูอาร์ตเลยทำให้ deck มันค่อนข้างจะมีพลังแล้วก็ อ่าบุกค่อนข้างดีแถมเกมรับก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าเรามีสาม drive มีคนนี้มาจั่ว นั่นเองทำให้ deck มันค่อนข้างเออ flow เล่นได้ดีบุกบุกแรง ขารับก็ไม่ได้แย่ นั่นเองนะฮะ ก็ ของมันออกแล้วในร้านค้าเนาะก็ แนะนำว่าถ้าร้านค้ามีเปิด pre เพราะแนะนำว่าให้ pre กับร้านไว้ก่อน เพราะว่าถ้าจะออกรอลงเว็บ ก็น่าจะต้องมาสิ้นเดือน สิ้นเดือนเมษาเนี่ยก็ถึงจะได้ถึงจะได้เล่นกันเนาะแต่ก็นั่นแหละนะครับ ถ้ามันถ้าหาได้ราคาไม่แพงก็คือราคาไม่แพงของคุณพ่อคือเท่าไหร่คือ แอชเล่อย่างเงี้ยเซ็ตสามแบบแบบละหนึ่งร้อยหรือแบบละร้อยยี่สิบอันนี้คือราคาคุณพ่อคิดว่าราคาปกติ เพราะว่าถ้าซื้อในเว็บมันจะเซ็ตเซ็ตสี่ใบก็คือแอชเล่สี่ใบหนึ่งร้อยบาท สามตัวเกตสามเกตสองเกตหนึ่งก็จะกลายเป็นเซ็ตละสามร้อยหรือถ้าเป็นร้านก็จะเป็นสามร้อยหกสิบก็ถือว่าราคารับได้ แต่ถ้าแพงกว่านี้มากๆอย่างสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หกร้อยอย่างเงี้ยคุณพ่อแนะนำว่ารอได้ก็รอเล่นกับเพื่อนเอาการ์ดมาแทนก่อน ก็ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้แข่งก็เอามาการ์ดมาอยากอยากลองเล่น deck ก็แทนไปก่อนขอแทนหน่อยแล้วก็ของจริงออกก็ค่อยไปซื้อมาเล่นอะไรพวกนี้เนาะ ก็แนะนำประมาณนี้เนาะกับ กับมาเจส แอชเล่นะฮะก็ ทำเสร็จแล้วคุณพ่อจะได้รื้อแอชเล่ไปใส่แซงไปนั่งลองก็จริงๆไม่ต้องลองหรอกคุณพ่อได้ ได้ลองเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนคุณพ่อได้ลองลองจัดแซงแล้วก็ถือว่าโอเคเล่นได้น่าจะเข้าใจ deck อยู่ น่าจะมาเร็วๆนี้กับ deck profile แซงมาเจเอ้ยแซงจีเวลนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวคุณพ่อไปอัดคลิปต่อ แล้วก็ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร ก็จะเป็น myturnz เหมือนกันนั่นแหละ ก็รอชมแล้วกันนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ